เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม RE 2 กันในโหมดพิเศษนะครับ มาถึง ตอนที่2กับเต้าหู้สู้ชีวิต ไป
久しぶりやで。
อุ้ย อุ้ยตะเกียบ ผมไม่เคยเล่นเลย ไม่เคยเล่นได้ยังไง มันคืออันเดียวกับฮังนะครับ แต่เป็นตัวอุ้ยมีหมวก โคตรเด้งดึง
นี่คือไนท์ฮอคตอบด้วยอัลฟา อัลฟาได้ยินไหม
やめろや。
เพื่อนนึกว่าพวกนายจะโดนจัดการหมดแล้ว ฉันพยายามที่จะ
เฮ้ยแล้วเพลงอย่างเรา
ああ、しんど。
ชีโร่
Guess there's no keeping down the Grim Reaper, huh?
ฮะ
久しぶりやで。
โอ้ยเดี๋ยวก็เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย
Relax, Mr. Reaper.
เอาให้ภาษาอังกฤษ
I'm headed toward the front gate of RPD. Pick you up there.
ほな行こか。
เมื่อไหร่มันก็กา ก็คือเล่นเหมือนเดิมนะครับ แต่ปัญหาคือ ไม่มีปืน มีมีดอย่างละครึ่ง แต่เราห้างเสียละ เราเล่นนั้นมาหลายรอบละ เล่นฮังมาหลายรอบละ
よっしゃ。
ชะ แล้วตัวนี้ผ่านยังไงวะ ต้องห้ามโดนกัดนะทุกคน เฮ้ยมัน โอ้ยมันดูแสงยากจัง อันนี้มา ทำไมนายถือไฟฉาย ไม่ค่อยตรงเลย ใช่เลย ถูกต้อง
やめろや。
เปิดมาเสียไปหนึ่งมีดแล้วทุกคน
やー。
เนี่ยอย่าไม่เลย ว่าเราเสียไปหนึ่งมีดพร้อมหนึ่งแผลว่ะ แต่เพลงอย่างมันเลยนะ เฮ้ยใช่เลย ใช่เลย ขึ้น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  เอาโดนอีกเหรอ โอ้โห มันเล็มขาแล้วอยู่ เฮ้ยมันเป็นระแหว่งแล้วว่ะ เพลงมันเลยปะเนี่ย ต้องซ้อมจูบ เพราะมันไม่ผ่านในรอบแรกหรอก ถึงแม้จะเล่นฮังมาเยอะก็เถอะ
うんしょ。
ส่วนตรงนี้เราสามารถที่จะ เฮ้ย
やめて。
อย่าไปเตะ วิ่งผิดไปนิดนึง
よいしょ。
ดูดิทุกคน โอ้โหตรงนี้ไม่อย่างยากเลยวะ นี่แหละถูกต้อง เฮ้ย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 
やめろ。
เราจะตายแล้วว่ะทำไมเราจะตายแล้วว่ะ เดี๋ยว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  นึกว่าเราต้องเล่นแบบว่า โอ้ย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  โอ้ยเอามีดไปมีดไป มาเอ็มจุก อย่าตามมาอย่าตามมา ดูทรงแล้วต้องให้ตัวนี้ไปได้ไม่ไกลว่ะ ตัดหลังมา นี้น่าจะทะลุได้เลย โอ้ยสวยจัดจัด ไม่ปล่อยชิป ซึ่งมันไม่ต้องกดชิปก็ได้ โอ้ย10 นาทีจบปะเนี่ย speedrun โหแล้วตรงนี้อ่ะ มันไม่มีปืนอ่ะ ผมว่าเรา หนีเจ็ด อย่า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 สวย โอ้ย มันโดนในตัว แม่งเลย ช่วยมาชิ เราออกซ้ายได้ทุกคน เราหลบผ่านไหล่ซ้ายมัน เอ๊ะแล้วถ้าเราเจอให้หมดเราจะหลบยังไงวะ จะมาเต้ ไปกูไม่น่าไส้ โอ้โหยังจะโดนอีกเหรอ ยังไม่เนี่ย อะไรลิกเกอร์อะ เราเหลือมีดเยอะมากแต่เราไม่เหลือเลือด แล้วตัวนี้มันต้องใช้ระเบิดผ่าน มันแย่แล้วทีนี้ โอ้ยแล้ว อย่าไม่เลย ผมว่าเราต้องใช้มีดว่ะ แลกเลือดไม่คุ้มเลย แล้วตรงนี้อ่ะ โอ้โหเป็นตัว โอ้ยแล้วหลบได้เฉยเลย หลบ แบบต่อเนื่อง เฮ้ยมันโอ้โหมันตามถึงนี่เลยเหรอ โอ้ยมีดไป ทำตูดมา เฮลิเกอร์มันตามถึงแค่ตรงประตู จำรูทมอนเอาไว้ แล้วทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น นี่ไง Licker วันนี้เราก็วิ่งทะลุได้เลย เรียนละ แปลกๆ โอเคยังได้อยู่ แต่ข้างหน้านี่สิ ไอ้อะ ยกให้เลย พร้อมใจที่จะยกของให้ ยกให้เลย เอานี่โห Licker อีกตัวนี้ มันจะกระโดดใส่เรา
もうあかん。やめて。
ยังไม่ได้ ก็คือโดนมีดแล้วตายเลยเหรอ โอ้คือมีดเรามันโอพีมาก แล้วตรงนี้ล่ะ เต้าหู้เด้งหน่อยน้องเด้งดึงเด้งดึง เด้งดึงดึงเด้ง
うまっ。
โอโม
やめて。やめや。
อะไม่อยาก
なんやねん。
นั่นไง สู้ยังไงวะ เราไม่สู้ใครไม่ได้อยู่แล้ว เอาเป็นเต้าหู้นะเฮ้ย ว่าแล้วตกหูจุกผมจัดเฮ้ย ตาแรกผ่านเลยปะเนี่ย
What the hell, hunk? You're late for extraction.
What the hell ฮังเราไม่ใช่ฮังเราคือเต้าหู้
ほんまきついって。
Heads up.
โอ้โห
やめて。
แต่เรื่องเราไม่เหลือวะ เข้ามาเข้ามา ตรงนี้มี Licker ตัวหนึ่ง เดี๋ยวให้มันง่ำได้ไหม ง่ำที ง่ำผมเถอะ โอ้มันไม่ง่ำมามันตี มันไม่กระโดดใส่อ่ะ
What the hell, hunk? You're late for extraction.
ほんまきついって。
What the hell ฮัง What the hell ฮังเร็วๆเพื่อน โอ้ยไม่ไหวว่ะ ตัวนี้ไม่หลบเลย เออหลบได้ หลบได้อยู่ต่อครับโอ้ยโอ้ยโหจะตาย ติดอะไรวะ โอ้ยเราแบบเราก็เดี่ยวแล้วตอนเนี้ย
やめろや。やめろや。
ดาบเราหมดเหรอ แล้วเราจะผ่านได้หรอวะ
What the hell, hunk? You're late for extraction.
What the hell ฮัง
ほんまきついって。
Heads up. Guys at the top just ordered a full cleanup on Raccoon City, so move fast, or you can kiss your ass goodbye.
โอ้ยตรง นี้เฮ้ยตรงนี้ได้อยู่วะ
ほんまかい。
โอ้ย มันยาวกว่าที่เราคาดการไว้ What the hell ฮัง นี้เราไปเลย
やめろや。
โอ้โห ไปไหนล่ะ โอ้ รอดอยู่ เฮ้ย เรามาได้ถึงที่เราเคยมาแล้ว
よいしょ。
เย้ยชะ แล้วมีเด็ก 5-6 เล่ม โอ้ย
よいしょ。やめろや。
เรามาเร็วเกินไปปะเนี่ย พี่หมูแม่งดักหน้า 5 เล่มสุดท้ายนะทุกคน เอาละ ถึงจุดที่อยากรู้แหละ ไอวี่ตัวนี้ล่ะ โอ้ย
よっしゃ。
ถ้าใช้มีด
やめや。
1เพื่อวิ่งผ่านถึง2ก็พอรับได้ วิ่งออกมาดูแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แสงสว่างที่ลำไร โอ้ย โอ้โห ตัวนี้ต้องมาเสียอีก ไม่ใช่เรื่องเลยนะตรงเนี้ย เฮ้ย หลบดิ เฮ้ย แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เฮ้ย แล่หมาตัวเนี้ย ไม่เคยด้วยนะปกติอ่ะ เอ้า วิ่งผ่านได้เลยเหรอ อ่ะ วิ่งผ่านหมาได้เลย สบายดี ตรงนี้ก็ลุ้นโชคเอา โอ้ย แล้วโชคดีจัด อย่างนี้เหรอ ขอไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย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  เฮ้ย ผ่านหรือเปล่าเทคนี้ อะไรของพี่แกวะ
やめろや。やめろや。
โอ้ย แดงแล้วจ้า พี่จ๋า โอ้ย กระเดว ไม่ต้องหลบซ้าย หลบซ้าย สวย อันนี้เกาะขอบขวา
Hunk, time's up.
เกาะขอบขวาไป เกาะขอบขวา
I'm not gonna just leave you.
ว้าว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 จะถึงแล้วเพื่อน
God damn it.
God damn อีกนิดเดียว อีกแค่นิดเดียว 3เล่มเว้ยต้องเก็บไว้ให้ไอวี่ด้วยนะ โอเคไม่ว่าจะยังไงก็หลบไม่พ้น โอ้โหแม่งจับกด2คน จะเหลืออะไรอ่ะ อีกนิดเดียวเว้ย นิดเดียวเท่านั้น
あーしんど。
เราต้อง save เลือดช่วงต้นเกมให้ ได้มากที่สุด
Guess there's no keeping down the Grim Reaper, huh?
久しぶりやで。
ไม่งั้นเราจะไม่ผ่าน
Relax, Mr. Reaper. I'm headed toward the front gate of RPD. Pick you up there.
ほな行こか。
โอ้โห save ช่วงต้นเกมให้ได้มากที่สุดเท่ากับ ปักมีดไป2เล่ม เดี๋ยวจะเชื่อ ไป
よいしょ。
ตานี้ต้องเป็นตาที่ใช่อย่างแน่นอน
うんしょ。うんしょ。
ยังไงตานี้ก็ต้องเป็นตาที่ใช่ ไม่มีทางอื่นแล้ว ยังไงตานี้ก็ต้องเป็นตาที่ใช่ ถ้ามันจะคมขนาดนี้ ถ้ามันจะเก่งขนาดนี้ ถ้าจะเก่งขนาดนี้ ต้องเป็นตานี้แน่นอน ไป ไป เอามีดไป
やめろや。
อะไรจ้าพี่จ๋า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราทำมันดีมากเลยเนี่ย รอบนี้เราไงดีวะเราจะลองกลับลายเดิมหรือว่า เราจะลองไปขวาดีวะ ข้างในมัน work กว่ากัน กลับลายเดิมก่อนแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยเราไม่โดนด้วย เฮ้ย เฮ้ยตานี้แหละใช่เลย นี่แหละสิ่งที่ควรจะเป็น แม่งเอ้ยโดนลิ้น โอ้ โอ้ ในที่สุด ก็ต้องเป็นตานี้นะ ไม่ใช่ตานี้ก็ไม่รู้เป็นตาไหนแล้ว จ้ะ นี่ต้องเป็นตาที่ใช่อย่างแน่นอน นี่ต้องเป็นตาที่ใช่ หลบมันให้หมดทุกคน
もうあかん。
โจะ มีเหลือเท่าไหร่วะ9 เล่มโอเค ยายังไม่ได้ใช้ ชนะแน่ ต้องผ่านไปให้ได้ ใส่เอวรอ
出たよ。
ใส่เอวรอแล้ว ฉีกเป้า โอ้ ถ้าเราเร็วขนาดนี้พี่หมวกจะดักหน้า โอ้ย วันนี้เป็นใครวะ
What the hell, hunk? You're late for extraction.
ต้องรอพี่หมวกด้วยอ่ะ
Heads up. The guys at the top just ordered a full cleanup on Raccoon City, so move fast, or you can kiss your ass goodbye.
โอ้
ほんまかいな。
โอ้ย
やめ。
แป๊บนึงเดินก่อนขออีกก้าวหนึ่งเดี๋ยว ดูดีมากตอนนี้ในทั้งหมดที่เล่นมา อุ้ยเทคนิคใหม่ก่อขอบ โอ้ย
よいしょ。
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวติดอะไรล่ะเฮ้ยติดอะไร นี่มันไม่ควรเลยนะ
あー、今来る。よいしょ。
ยกให้หมดเลย เอาอะไรเอาไปเลย เออ โอ้ยเหลือตั้งหลายเล่ม
よいしょ。なんやねん。
ไงอะเนี่ย
やめてるやろ。
ไม่ต้องตามมาครับ กำลังจะผ่านแล้วทุกคน อีกแค่นิดเดียว แค่นิดเดียวเท่านั้น ในตัวตรงบันไดจะกรรมยังไงดีวะ มันคือตัวปราบเราเลยนะไอ้หมอนั่นน่ะ ไอ้หมอเนี่ย จะปราบยังไงดีวะ
やめろや。やー。
ยอมแล้วกัน
しばくぞ。
ยอมไปเลย คิดไม่ออก นี่แหละ แผนที่เตรียมมา คือตรงนี้นี่เอง
Time's up.
เช็ดเช็ดเช็ด อย่าเพิ่งพังตรงนี้ นิดเดียว อันนี้แค่นิดเดียวเท่านั้น คุณเจ้าที่เต้าหู้อ่อน เต้าหู้นิ่ม เราต้องมีตั้ง6อัน มันต้องพอสิวะ
やめろ。
ต้องพอสิวะ
やめろや。しばくぞ。
โอ้ อย่าเพิ่งขึ้นมา
やめて。わあ、やめて。
อย่าเพิ่งแดงนะขอร้อง
しばくぞ。
เอามีดไปเลย นิดเดียว อีกแค่นิดเดียว เฮ้ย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  เย้ ในที่สุด เย้
うわっ。
อู้
あー、しんど。
ฉันอยากเจอยมทูตสักครั้ง
<laughs> ผ่านแล้วเว้ย9 นาที อะไรอะโมเดลต้องพูดคืออะไรวะ ตัวละครใหม่ถูกปลดล็อก ใช่เหรอ part นี้ก็ต้องขอจบไว้ก่อนนะครับสำหรับเต้าหู้สู้ชีวิตแต่ชีวิตถาโถมเข้าใส่อุ้ยมีอ๋อมีก้อนเนี่ยเหรอก้อนบุก อุ้ยก้อนนี้ก็สีดำแน่เลย ขนมชั้นญี่ปุ่น อุ้ยมันมีปืนด้วยนี่หว่า นี่เป็นสายเคนเนต หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเกมนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ คนตายที่รอดชีวิต บ๊ายบาย แล้วอะไรสามเล่ม โอ้โห
やめろや。やめて。
อย่าแดงแล้วอย่าแดง
しばくぞ。
ยกให้เลย เอา
わあ、やめて。しばくっちゅうてるやろ。
ยังไม่ตาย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  ยังไม่ตาย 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 อย่า
ややめて。
ทำไมมันไม่กัดข้างหน้าวะ มันจะผ่านอยู่แล้วเมื่อกี้อะ นิดเดียว ชากร อีกแค่ มี3เล่มโอ้สบาย
や
ทำไมมันต้องโดนจับกดตรงบันไดทุกทีเลยวะ
やめろや。しばくっちゅうてるやろ。
เกมกาก
やめて。しばくっちゅうてるやろ。
เกมมันกาก
やめて。
โอ้ฮะที่เดิมเลย
やめろや。
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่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  โอ้โห
わあ、やめて。やめて。もうあかん。
やめろや。やめろや。
โอ้โหกูโดนแดงอีกแล้ว สองเล่ม
や
อย่าอย่าอย่ากัดอย่ากัดอย่ากัด
やめろや。
อย่ากัด
ほな、さいなら。
อะไรวะ โอ้โหมันยังจะ แม่งจริงๆเลยวะ โคตรแม่งเลยวะ
わあ、やめて。
โอ้โห
やめろや。
พี่ชมพูครับกินผมได้เลยผมยกให้
やめ、しまくってるやろ。
อย่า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 
やめろや。ほな、さいなら。
ทำไมไม่รู้จักล้มไปวะ